ตอนนี้ในชั้นกรรมาธิการเรื่องสูตรการหารสสบัญชีรายชื่อ คือจริงๆก็ชัดแล้วว่าสูตรหาร500เนี่ย มันชัดมาตั้งแต่เมื่อตอนต้นเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ถกกันวุ่นนี่วุ่นประเด็นไหนยังไงฮะ
ที่จริงวุ่นในเรื่องของการกลับเข้ามาในแง่ของการแก้ไข ที่ต้องเป็นไปตามร่างที่
อืม
กรรมาธิการเสียงข้างน้อยชนะในสภาใหญ่
ครับ
ก็คือในมาตรา 23 แก้ไขมาตรา 128 เนี่ยให้กลับไปที่หาร 500 พอกลับไปอย่างนั้นเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการที่ต้องไปแก้ไขให้สอดคล้องกับการหาร
อืม
500
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วกฎหมายออกมาเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาในทางปฏิบัติ นี้พอกลับเข้ามาเนี่ยก็เกิดปัญหาที่
อืม
ในสภาใหญ่ทักท้วงว่า มันจะสามารถปฏิบัติได้ตามระเบียบข้อบังคับของการประชุมสภาหรือไม่
ครับ
ซึ่ง ก็ยังไม่ได้ข้อยุติ ก็เลยผมก็แก้ไขปัญหาด้วยการที่ขอ
ครับ
ให้สภาส่งกลับไปให้กรรมาธิการ ไปแก้ไขเพื่อความละเอียดรอบคอบ และจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งขณะนี้ได้ข้อยุติไปแล้วเมื่อตอน
อืม
เที่ยงของวันนี้ครับที่ได้มีการประชุมกรรมาธิการกัน
ครับ
ก็ได้ข้อยุติว่า เราจะเสนอกลับเข้ามาโดยการแก้ไขเพิ่มเติม2มาตรา
อืม
คือมาตรา 24/1 ก็คือเพิ่มตอนนี้ สภาใหญ่พิจารณาถึงมาตรา 24 ทีนี้พอสภาใหญ่ให้อำนาจกรรมาธิการกลับไปแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย
ครับ
ก็ขอสภากรรมาธิการก็ไปแก้ 24/1 และมาตรา 26 เพื่อที่จะให้สมบูรณ์ตามที่กรรมาธิการเสียงส่วนน้อยที่ชนะในสภาใหญ่แก้ไขมานะครับก็ได้ข้อยุติวันนี้แล้วครับแล้วเดี๋ยวจะกลับเข้ามาในสภาวันที่2ในอาทิตย์หน้าครับ
ครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าณวันนี้เนี่ย ก็ถือว่าปิดประตูตายการที่จะใช้สูตรหาร100แล้วใช่ไหมฮะมันเป็นไปไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าใช้คำพูดนี้ดีกว่า ถ้าร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านไปเนี่ยผ่านสภาไปนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการหาร500แบบสมบูรณ์ในร่างกฎหมายฉบับนี้
อืม อืม
ทีนี้ในขั้นตอนของกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยไอ้ร่างพรป.จะต้องถูกส่งไปให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาให้ความเห็น
ครับ
ซึ่ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกกต.
อืม
กกต.เนี่ยได้ให้ความเห็นมาตลอดนะครับยืนยันหลักการและ การปฏิบัติมาตลอดว่าต้องหารร้อยเท่านั้น
นั่นน่ะสิฮะ
นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อถ้ากลับไปที่กกต.แล้วสมมุติกกต.
อืม
กลับไปบอกว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหาในทางปฏิบัติ
ฮะ
ได้ ก็ถือว่า500จะสมบูรณ์ แล้วก็ไปขั้นตอนที่
ฉลุย
ยังไม่ฉลุยถ้ามีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ตีความต้องรอศาลรัฐธรรมนูญตีความอันนี้คือขั้นตอนครับ
<chuckles> อื ม ครับซึ่งก็ดูแล้วเหมือนจะมีแนวโน้มที่จะต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญไหมฮะดูจากทรงแล้วตอนนี้
ชัวร์ ส่งแล้วก็ไปศาลรัฐธรรมนูญชัวร์ครับ
<laughs> ชัวร์เลยฮะ
ชัวร์ 100% ครับ 100% ครับ
โอ
ศาลรัฐธรรมนูญ้เตรียมตัวได้ครับเตรียมตัวได้ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนครับเตรียมตัวได้ครับ
แล้ว ถ้าอย่างนั้นส่วนตัว
ก็ บอกออฟไปก่อนว่าไอ้ที่ผมแก้ผมก็กลับไปทำหน้าที่ประธานเนี่ยด้วยสปิริตจริงๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นกรรมาธิการเสียงข้างมากที่แก้ที่เห็นชอบกับร้อยมาตลอด
ครับ เนี่ยผมกำลังจะถามเลย
พอกลับ ครับ พอกลับไปในสภาใหญ่
คือ ฮะ
เสียงข้างมากผมแพ้สภาใหญ่
ครับ
กลับไปหาร500
อืม
ทีนี้ ผมก็ได้พูดในสภาแล้วว่าผมได้แสดงออกถึงจุดยืนแล้วว่าผมไม่เห็นด้วย และผมก็รู้สึกผิดหวังกับมติเสียงของสภาใหญ่ที่ไปรับรองเสียงข้างน้อยแต่ก็ต้องเคารพครับเพราะว่าที่ประชุม
ครับ
รัฐสภาก็เป็นถือว่าต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่ แต่ว่าโดยสปิริตเนี่ยก็ต้องกลับมาทำให้มัน
อืม
สมบูรณ์แบบเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกฎหมายออกไปโดยที่ไม่ได้แก้ไขตาม
ครับ
มันก็จะเกิดการ ร่างกฎหมายที่มันไม่สมบูรณ์ก็ต้องกลับมาทำให้สมบูรณ์อีกก็เลยกลับมาทำตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วแต่ว่า
อืม ครับ
เราก็ตกลงกันว่า คนที่ไม่เห็นด้วยก็มีสิทธิ์ที่จะแปรยติแล้วก็ไปอภิปรายในสภาเพื่อให้สังคมได้เข้าใจว่าจุดยืนของแต่ละคนของแต่ละท่านเนี่ยเป็นยังไงครับ
ส่วนตัวพี่สาธิตตอนนี้เห็นด้วยกับสูตรหาร100อยู่ไหมฮะ
เอาเห็นด้วยแน่นอนครับแล้วก็ต้องเดินหน้าให้ได้หาร100ครับ หมายถึงว่าผมยังเชื่อมั่นว่าถ้าร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
แต่ว่าตอน ครับ
แล้วผมคิดว่าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ยากที่จะเป็นไปอย่างอื่นนะครับเพียงแต่ว่า
อืม
ก็ต้องเคารพศาลเพียงแต่ว่าผมความเห็นส่วนตัวและหลายความเห็นของนักกฎหมายด้วยกันที่ทำกฎหมายมาเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่า
ครับ
จะต้องกลับไปที่สูตร100นะครับ แล้วก็เราก็ยังมั่นใจหน่วยงานกกต.นะครับว่าจะให้ความเห็นว่าไม่สามารถปฏิบัติได้เหมือนที่เขายืนยันมาตั้งแต่การแก้รัฐธรรมนูญยืนยันมาตั้งแต่การเป็นกรรมาธิการแก้ไข ร่างกฎหมายฉบับนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมยังมีความมั่นใจว่า ในส่วนนี้น่าจะเป็นไปตามกลับไปที่100ครับน่าจะให้สภากลับไปแก้
อ๋อ ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าการยื่นมันจะไปถึงการยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันจะโดนเดดล็อกถึงขั้นยกร่างไหมครับสมมุติว่ามันจะพ้นกรอบ180วันนะครับคุณสาธิต
พอมันพ้นกรอบ180วันเนี่ยในตามกฎหมายก็ต้องไปใช้ร่างเดิมซึ่งร่างเดิมเนี่ยมันมี4ร่าง นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะแก้ไขปัญหาเนี่ยมันก็ต้องหลีกไม่พ้นรัฐบาล
อ่า
ทีนี้ถ้า4ร่างเนี่ยเราไปเอาร่างใดร่างหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นความขัดแย้งอยู่ดีนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะให้มันเดินทางอย่างราบรื่นเนี่ยก็ต้องทำให้เสร็จ
อืม
นะครับเส้นสิ้นกระบวนความวันที่2เนี่ยจะต้องพิจารณาให้เสร็จในร่างนี้ เมื่อร่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยกระบวนการที่มันจะเกิดขึ้นก็คือหน่วยงานกกต.กับศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเดินไปตามนี้ผมคิดว่ายังทันที่จะแก้ไขครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมถามตรงๆอีกเรื่องก็คือว่าถ้ามันเป็นสูตรหาร500เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ประเมินแล้วว่าเสียเปรียบใช่ไหมฮะ
ที่จริงพรรคประชาธิปัตย์เขาคุยกันเนี่ยเขาอยาก มีจุดยืนในการแก้รัฐธรรมนูญก็คือบัตร2ใบหาร100และ 400ส่วนการได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยมันแล้วแต่คนคิดนะ
ครับ อ่า
คือผมคิดว่ามันมีความคิดต่างกันเพียงแต่ว่า เราจะทำให้มันเป็นปัญหาทำไมล่ะครับในเมื่อ
ครับ
เราแก้มาเป็นบัตร2ใบแล้วก็ตรงไปตรงมาที่
อืม
หาระบบบัญชีรายชื่อกับเขตเนี่ยแยกกันแล้วก็
แยกกัน
แยกกันแล้วคำนวณเป็นตรงไปตรงมาแล้วเราขอแก้มาแล้วแล้วร่างนี้เป็นร่างรัฐบาลนะครับรัฐบาลเป็นคนเสนอ
อืม ครับ
แล้วรัฐบาลจะเปลี่ยนกลับไปกลับมาทำไมนะครับแล้วก็ต้องเห็นตรงกันว่า
ครับ
ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบผมว่ามันอยู่ที่ คะแนนเสียงคะแนนนิยม
นี่
นะครับว่า
เออ
ถ้าใคร เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนไม่ว่าถ้าเป็นสูตรไหนก็เสียเปรียบอยู่ดีถ้าเกิดไม่ได้รับความนิยม
ครับครับครับคือและอย่างในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะคุณสาธิตก็มีข่าวว่าอาจจะหวนกลับไปหารร้อยอีกแล้วว่าจะดัดหลังกลุ่มพรรคเล็กบ้างก็บอกว่าพรรคขั้วรัฐบาลเสียประโยชน์อันนี้คุณสาธิตมีเรื่องอะไรเข้าหูมาบ้างไหมฮะในช่วงอภิปรายที่ผ่านมา
ก็มีครับแต่ว่าผมก็พยายามไม่อยากไปคืออันนั้นอ่ะ
อ้าว
แก้เกมอะไรต่างๆได้ผมพยายามที่จะไม่สนใจแล้วก็พยายามใช้ อำนาจหน้าที่ในการทำหน้าที่ในประธานกรรมาธิการเนี่ยเพื่อให้กฎหมายฉบับนี้มันไม่เป็นข้อยุ่งยากเป็นอีกปัญหาหนึ่งของรัฐบาลและของประเทศ ส่วนเกมของใครจะวางยังไงเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้
ครับ
นะครับก็ไปว่ากันว่าจะทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยผมไม่ก็ได้ยินมาแต่ว่าก็ไม่อยากที่จะไปฟันธงว่าใครคิดยังไงและจะทำอะไร
ครับครับอ่ะสุดท้ายครับคุณสาธิตครับตอนนี้มีประชาชนหลายคนเขาสับสนว่าอ่ะหารร้อยหาร500จะเอายังไงกันแน่แต่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันนะว่าดูเหมือนนักการเมืองจะสนใจเฉพาะเรื่องของตัวเองมากกว่าเรื่องของประชาชนหรือเปล่าที่เถียงกันอยู่เนี่ย
ครับ เนี่ยผมกังวลเรื่องนี้ครับผมกำลังจะให้ออฟ กับท่านผู้ชมได้ แล้วก็ให้ทุกคนได้ตระหนักว่าตอนนี้
อืม
คือคนเขาไม่ได้ติดตามเขาก็งงว่ามันทำอะไรกันกลับไปกลับมานะครับมันเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเรื่องกติกาเนี่ยก็ไปกำหนดให้ชัดเจนแล้วก็แก้ไขปัญหาประเทศเพราะนั้นก็อยากให้เรียกร้องให้ทุกฝ่ายในเดินหน้าไปตามกระบวนการอย่าไปคิดหรืออยากจะไปทำอะไรที่มัน
ครับ เออ ครับ
ฝืน แล้วก็หมิ่นเหม่ต่อการที่จะให้คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำเพื่อประโยชน์ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น ภาพรวมของการเชื่อมั่นของในระบบการเมืองมันจะเสียหายไปผมว่าถ้าเราช่วยกันแบบนี้นะครับปล่อยให้มันเป็นตามกระบวนการอย่าไปแทรกแซงอย่าไปให้ทำอะไรให้มันเกิดปัญหาประชาชนจะได้ไม่สับสนครับให้มันเดินหน้าไปตามกระบวนการของมัน
ครับ อืม ครับครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆขออีกนิดแล้วกันนะฮะเรื่องของบัตรใบเดียวคืนชีพตกลงมันจะโดนฝังหลุมไปแล้วหรือมันจะคืนชีพฮะคุณสาธิต
ครับ ถ้ามันคืนชีพผมก็รับไม่ได้คนหนึ่งฮะเพราะว่า
อ่า
ก็บัตรใบเดียว มีอยู่แล้วเราไปขอแก้เป็นบัตร2ใบแต่สุดท้ายเราจะกลับไปแก้เป็นบัตรใบเดียวไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรมันเสียเวลาประเทศนะครับ
เออ ครับครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับครับผม
วันนี้รบกวนเวลาเท่านี้นะครับเดี๋ยวให้คุณสาธิตไปเตะบอลต่อขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ